เสี่ยหนุ่มพาเพลินเด้อมาม่วนนำ สวัสดีครับมื้อนี้เสี่ยหนุ่มพาเพลินปั่นจักรยานมาพ้อ การเลี้ยงด้วงมะพร้าวนะครับเด้อ
ไปเข้า
การเลี้ยงด้วงมะพร้าว ของบ้านนาแพงกับเพื่อนสิเรื่องไปไสเนาะเจ้าของบ้านเนาะอยู่บ่ครับ
จ้าสวัสดี
สวัสดีครับโอ้ยเมื่อย ปั่นจักรยานมาเมื่อย
จ้า
อันมาเห็นป้ายหน้าบ้านพอดี
จ้า
อันเลี้ยงหยังกว่าครับ
เลี้ยงด้วงมะพร้าวจ้า
ด้วงมะพร้าวเนาะเลี้ยงง่ายบ่
จ้าเลี้ยงง่ายค่ะ
เลี้ยงง่ายครับอันเบอร์โทรเบอร์ไหน
082
082
488
488
3128จ้า
3128เป็นไผอยากซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วงมะพร้าวมาตั้งนี้นะครับเด้อ ครับแนบเข้าไปจักหน่อย
ว่าคะ
ครับโอ้หน้าหนาวก็บ่ค่อยออกปานใดครับด้วงก็ได้
ว่าคะ จ้า
อ้าวบัดนี้คุณน้องซื้อหยังกว่าครับ
ซื้อเก่งจ้า
ซื้อน้องเจงนะครับเด้ออยู่บ้านไหน
อยู่บ้านนาแพงจ้าตำบลศรีบุญเรืองอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูจ้า
ครับเบอร์โทร
082 488 3128จ้า
0824883128เนาะโอ้ครับอันเปิดเบิ้งให้เบิ้งกันนะ
จ้า จ้าอันนี้ก็คือด้วงมะพร้าวจ้าอันนี้ด้วงมะพร้าวที่เขาเลี้ยงไว้35มื้อค่ะจ้า
ด้วงคอนโดด้วงนี่ โอ้ ครับ ครับ
พร้อมรับประทานเลยจ้า
โอ้35มื้อพร้อมหรือบ่ซ้ำนี่
จ้า
เพิ่นเฮ็ดหยังกิน
เฮาก็มีเฮ็ดได้ทุกเมนูจ้าจะยำจะทอดจะผัด
ครับ ครับ
ผัดชาผัดกะเพราผัด
ได้หมดทุกอย่าง
อย่าง ได้หมดทุกอย่างจ้า
สิทอดใส่เกลือนี่ก็ได้ทายใกล้ๆนะครับผู้นุชมาทายตู่ใกล้ๆแน่เอาขึ้นมาบังดูลูก
จ้า แกงใส่หน่อไม้ส้ม แกงใส่หน่อไม้ส้มจั่งซี้จ้า
ครับ โอ้ได้หมดทุกอย่างแม่นบ่นี่ใส่บังดูมาให้เสียนุ่มจับเบิ่งกันน่ะ
จ้า น่ากลัว
โอ้ยจิบๆจับๆอยู่ฟาดลงกอกซะบ่บ่ได้ทายเบิ่งกันน่ะแลบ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  เออครับอันจักเดือนก็เลี้ยงจังสิได้ผล
จ้า ประมาณ35 ถึง 40มื้อก็คือพร้อมจับขายได้เลยจ้า
ครับคันแม่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ขายคู่จังได
พ่อแม่พันธุ์นั่นก็สิขายตัวละ5 บาทจ้า ก็คือคู่ละ10 บาท
ตัวผู้ตัวแม่เฮาหูจักอยู่แม่นบ่
แม่นค่ะ
เป็นคู่ขายคู่ละ5 บาท
จ้าส่วนด้วงเขาก็สิขายโลละ200จ้า
ครับ โอ้ตัวละ5 บาทแล้วก็คู่ละ10 บาทด้วงนี่ขายโลละ200อันกะละมังหนึงนี่เฮ็ดจังไดแน่บัดนี้นั่น
กะละมังหนึ่งเนาะค่ะอันดั
ครับการทำมาเบิ่งดูคุณนุช
บแรกเขาก็จะมี
โลละ200แม่นบ่นี่
จ้า
อันกะละมังหนึงนี่ใส่จักคู่
หาคู่จ้า
5 คู่
จ้า
ครับ บัดนี้5 คู่แล้วอันออกลูกมาประมาณจักกิโลต่อกะละมัง
ได้ประมาณ8 ขีดถึง 1 โลค่ะ
ได้ประมาณ 8 ขีดถึง1 โล200นะครับกะละมังหนึงนี่ภายใน35 มื้อถึง40 มื้อ
จ้า
เอามาเบิ่งกับมวิธีดูน้องลาเอามาเบิ่งให้ดูคุณนุช
อันดับแรก เขาก็หัวอาหารหมู 3 ขีด
ขยับมาใกล้ๆครับ
จ้าหัวอาหารหมู
ทายลงนี่ ใส่หัวอาหารหมู
3 ขีดเนาะค่ะ
3 ขีด
ก็รอให้เขาเซตโตก็คือเขาละล
เอาน้ำลงแล้วให้มันนั่นไอ้ผุขึ้นมันบ่
จ้า
แต่มันผุมาใกล้ๆนะค่ะ ให้มันผุขึ้นครับแล้วเฮ็ดจังไดบัดยามมันผุแล้วบัดนี้
จ้า ค่ะ ใส่มันสำปะหลังประมาณ2 โล
อ๋อใส่มันสำปะหลังมาพี่ครับ มันสำปะหลังมาให้มาแช่น้ำนะครับเด้อแช่มันสำปะหลังปาดตากแดดเท่านี้ล่ะมาแช่น้ำให้มันเปียก
จ้า
เฮ็ดจังไดครับใส่ 2โล
ไอ้โตมันอ่อนจ้าถ้ามันสดก็คือต้องแช่เพราะว่ามันจะมียางเพราะว่ามันสิ มีสารไซยาไนด์ค่ะเพราะว่าด้วงมันสิตายอันนี้ถ้ามันแห้งเราก็ต้องแช่ให้มันอ่อนโต
ครับโอ้ครับครับ ครับครับ ครับ หัวอาหารหมู3 ขีดมันสำปะหลัง2
จ้า
กิโลใส่ลงไป
จ้า
ครับ ใส่ลงไปแล้วจังไดครับบัดนี้
จ้าเขาจะ เปลือกมะพร้าว
เปลือกมะพร้าว เขาเปียกไว้แล้วว่าเถอะ ครับแต่หน้าหนาวนี่บ่ค่อยนั่นปานใดเป็นบ่เปลือกมะพร้าวเปียกนี่บ่
เปลือกมะพร้าวเปียกที่เขาอันขอตามร้านนั้นก็ได้
มาเบิ่งดู โอ้ขอตามร้านที่เขาอันเฮ็ดอันมะพร้าวนะเนาะ
ของน้ำหอมค่ะแต่อันนี้มันเอามาไว้โดนแล้วมันก็เลยอัน
ทำน้ำหอมอ๋อครับครับครับบ่เป็นหยังใส่จักกิโลบัดนี้ใส่ลงไปโอ้ให้เป็นจังซี่
แช่ไว้ หรือว่าเขาสิใส่เปลือกมะพร้าวสับก็ได้อันนี้ว่าสิลงพ่อแม่พันธุ์
ครับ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 
เขาก็เอาใส่ประมาณจัก2กำมือ 3 กำ
ใส่ 2 กำมือ3กำมือเพื่อให้ด้วงซ่อนไส้แม่นบ่อ๋อ
แม่นค่ะ
ครับครับให้ด้วงซ่อนไส้ใส่ลงไป
จ้า
ครับคนให้เข้ากัน โอ้ดูดูอีหลาก็ได้ครับ
อันนี้มันบ่ทันได้เซ็ตโตไหมคะ
ดาราน้อย
โอ้อันนี้ยังมาเซ็ตตัวครับอันนี้คือเป็นการบอกซื่อๆนะครับเด้อเป็นการอธิบายคร่าวๆของน้องเพิ่นครับผม โอ้ยอยู่นี่มีจักอัน กะละมังกว่าครับเบิดนี่80กะละมังนะครับเด้อตอนนี้เพิ่นเพาะไว้แต่ว่าหน้าหนาวนี่บ่ค่อยออกปานใด ครับมันต้องหน้าร้อนมันซ่อนไส้ดีครับ เฮ็ดหยังก็ย่างหน้าหนาวก็บ่ค่อยออกปานใดจังซี่นะ
ปกติ
ครับ
ปล่อยแม่พ่อแม่พันธุ์ไว้ก็คือ
ครับขอเบิ่งกันนะพ่อแม่พันธุ์เป็นตัวจังไดมาเบิ่งดูผู้นุช
อันนี้ตัวอะไรคะ
ตัวเมีย โอ
โอ้เป็นด้วงจังซี่ตี
้เก่งจังเลย
จ้าอันนี้ตัวผู้
เอารู้จักตัวเมีย้ตัวผู้ด้วย
โอ อันนั้นน่ะเป็นลูกมันแม่นบ่
จ้ามันก็สิไข่อยู่ในเปลือกมะพร้าว ถ้าเราเซ็ตไปปุ๊บเราก็เซ็ตตบให้หน้ามันเนียนแม่นบ่คะ
ครับครับ
เราก็สิเอาเปลือกมะพร้าวที่มาวางเฮ็ดเป็นรังไข่เป็นคอนโดเป็นรีสอร์ทให้เขา
ครับครับ เป็นรีสอร์ทให้เขา
จ้าเขาก็สิไข่ใส่เปลือกมะพร้าว
ครับ
ไข่เขาก็สิน้อยๆคือไข่จิ้งหรีดนี่แหละจ้าแต่เรา
โอ้คล้ายๆที่รอนี่ คือว่าเขาสิบินออกว่าได้เพราะว่ามีกระมังปิดไว้เป็นสั้นเป็นสั้นจังซี่เด้อครับเด้อ
จ้าแล้วเราก็ใส่แล้วเราก็ปิดไว้บ่ให้เขาออก
โอ้ครับ ครับ อ๋อใส่หาคู่แม่นบ่
จ้า จ้า
หาคู่ตัวผู้ อย่างละคู่บ่
ผัวเมียนี่แหละจ้า หาโตผู้หาโตเมียหาโต
โอ้เขาสิบ่นอกใจกันแม่นบ่
มันก็สิ
จับคู่ใดคู่นั่นบ่
สลับกัน <laughs> เขาอาจสิ
บ่ คือผมครับ
เอาแม่หญิง <laughs> เขาก็
คือผมบ่เคยนอกใจเมียจักเทื่อเนอกคู่นุชครับผม
บางทีเขาก็
เออ
เขาก็สิผสมพันธุ์กันอยู่ในนี้ค่ะถึงเวลา12 มื้อ
ครับ ครับครับโอ้ครับ12มื้อ
เขาก็จับพ่อแม่พันธุ์ออก
แต่พอแม่พันธุ์ออก
ออกจากเราก็สามารถเอาพ่อแม่พันธุ์
ให้เหลือแต่หนอนนี่บ่
ตอน12มื้อมันก็สิตัวน้อยๆ
อ๋อสิตัวน้อยๆวันนี้อาหารเดี๋ยวเฮาอาจจะให้อีกบ่คันมันใหญ่ขึ้นมาจังซี่
จ้า เราก็หลังจากที่เราจับพ่อแม่พันธุ์ออกก็รอประมาณ20มื้อเราก็เติมอาหารอีกรอบ
ครับ มีหยังในอาหาร
ก็คือกันนี่ล่ะค่ะ
โอ้คือกันนี่เติมลงไป
แต่ว่าของหนูสิบ่ใส่หัวอาหารคือรอบสองบ่ใส่หัวอาหาร
สิใส่แต่มัน
มันกับเปลือกมะพร้าวจ้ะ
เติมข้าวให้ได้35มื้อเขาจังเอามาขาย
แม่นค่ะ
โอ้ อีหลามาจับให้อันพ่อใหญ่เบิ่งเนี่ยพ่อใหญ่ยาน
มาจับค่ะ
พ่อใหญ่ยานครับโอ้อันนี้ได้8 ขีดเนาะ
ช่
ครับ มาถ่ายใกล้ๆ
วงหน้าหนาว
คุณนกจังสีเห็น
ช่วง
ครับถ่ายใกล้ๆเลย ถ่ายโจโลลงไปเลยนี่ ใกล้ๆยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มอยู่มึงเนี่ยครับนี่ โอ้เป็นตะกินแท้
หนูไม่กล้าหนูก็ไม่กล้าจับเหมือนกันกลัวมั้นกัด
อยากเด ทอดเด้คือสิแซ่บ
ว่าเอามือออกเอามือออกค่ะนะคะ
เบิ่งดูครับนี่จมปวมอยู่
นะคะ
น้องเก่งนี่เนาะซื้อเนาะ
จ้า
กับป้าได้8 ขีดพุ่นเด้ครับ ผู้ขา ครับโคตรโอ้ยจับใส่ปากดิอยากเบิ่งสีนุ่มกินบ่ ครับครับเอาไปเก็บไปสักก้อนบัดนี้ เดี๋ยวสิพามาอัน สรุป นะครับเด้อก็บ่ยากเลยล่ะครับเนาะ แค่ไอ เอาไอ้ลำลง โอ้เอาหัวอาหารลง3 ขีด เอา ไอ้มันสำปะหลังลง2 กิโล เอามะพร้าวลง3 หยุม ครับเอามาใส่ ครับคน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 แล้วก็จังเอาตัวผู้ตัวแม่ลง ครับ หาคู่เพิ่นขายคู่ละ เท่าไหร่ก็ เพิ่นขายคู่ละไอ้
ตัวละ 10 บาทจ้า
10 บาทครับอันคู่นึงจังสี่เป็นหมด10 บาทนี่
อันพ่อแม่พันธุ์จ้า
เห็นบ่ โอ้โอ้พ่อแม่พันธุ์โอ้อันนี้เด้ทายต้องดูคุณนุช
อันพ่อแม่พันธุ์จ้าอันนี้ขายกิโล 200
ครับ ครับเอามือนี่กะไปมาเบิ่งการกันวิธีการทำนะครับเนาะเอ้ยเพิ่นกับข้าวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้คุณยายเพิ่นบ่สบายมาถ่ายรูปกันซะก่อน
จ้า
ครับครับจังไดอัน ตอนต่อไปนะครับเด้อเสี่ยหนุ่มพาเพื่อนคือสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอีกนะครับเด้อมาถ่ายรูปมาอ่านซะก่อน ครับ อันมื้อนี้เสี่ยหนุ่มพาเพื่อน ขอ ไอ้ถ่ายทอดสดสักนี้ตอนที่2สิมีอีกรบกวนให้พ่อแม่พี่น้องกดถูกใจกด ติดตามกด Subscribe ใน YouTube ให้ผมเด้อครับว่าครับผมวันนี้เสี่ยหนุ่มพาเพื่อนขอลาก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ